มามาแล้ว เสียงแจ๋วแจ๋วได้ยินบ่ สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสถุน ดำเนินรายการโดย หนุ่มพอจบ Isarapong techakeaw
สวัสดีคุณผู้ชมสู่ผู้ทุกคนนะครับเกียรติเกียรติติดตามรายการสำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสถุน ตอนนี้ก็เป็นตอนที่สามแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะกะกะห่างหายจากรายการไปโดนอ๋อโดน หมายความว่านานไม่แปลว่าโดนอย่างอื่นได้โดน หมายความว่านานภาษาอีสานเด้อห่างหายกันไปนานนะครับได้มาเจอกันในเทปนี้กะมาอยู่ที่ตลาดรถไฟนะครับเขาบอกว่าในบรรยากาศของตลาดรถไฟเนี่ยมีของกินหลากหลายอย่างเด้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะกินหยังแน่กะเดี๋ยวสิเราไปหาหายิบยิบจับจับมันกันแล้วกันว่าอีหยังเป็นตาแซ่บถ้าเกิดอีหยังเป็นตาแซ่บแล้วเดี๋ยวหนุ่มสิมาแนะนำคุณผู้ชม ถ้าเกิดอยากรู้ว่าอาหารในมื้อนี้สิคืออีหยังเดี๋ยวตามหนุ่มมาเลยกันแล้วกันครับ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตาออนซอนหมู่นะ นะของกินในตลาดรถไฟมีทั้งอาหารเทศและก็อาหารไทย ให้ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นได้เลือกซื้อตามอำเภอใจ สิซื้อใส่ถุงย่างกินไปนำเลือกของไปนำก็ได้ หรือว่าสิซื้อแล้วก็นั่งกินอยู่กับร้านก็ได้ เบิ่งพู้นน่ะ คือเป็นตาแซ่บเป็นตานัวคักแท้น้อพี่น้องเนาะ อย่างข้าวมันไก่ก็มีขาย จานใหญ่ใหญ่จานละสามสิบบาทเองเดะล่ะ นั่นเห็นบ่ ยำบักม่วงก็มี ยำมาม่าก็มี คนละยำก็มีเด้อพี่น้องเด้อ พู้นน่ะปลาหมึก ปลาหมึกจี่ไม้ละสิบบาท เบิ่งจากแม่ค้านับเงินแล้วคือเป็นตารวยแท้น้อแม่ค้าน้อ อาหารจานเดียวอาหารจานด่วนก็มี ผัดไทยก็มีขายเด้อพี่น้องเด้อ พู้นน่ะ มาตบท้ายด้วยของหวานเบิ่งก่อนดูล่ะ โอ้ย ของหวานคัพเค้กชิ้นละสิบห้าบาท เอ้า แดกแล้วจนเบาหวานให้มันขึ้นไปเลยเด้อ อิหยังอะน่ะ อิหยังอะน่ะ เอ้า ดูดดูดอยู่นั่นแม่นหยังอะน้อ อ๋อ ดูดดูดอยู่นั่นก็คือสตรอเบอรี่โยเกิร์ต โอ้ย คือดูดเป็นตามันเป็นตาแซ่บแท้เนาะ เอ้า นอกจากดูดแล้วก็ยังมีชาชัก โอ้ย เทิงดูดเทิงชักบัดนี้ เทิงดูดเทิงชักจนเมื่อยแล้วก็มานั่งท่าอยู่นี่ล่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระสามสิบบาทแซ่บคือกัน
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้หนุ่มกาย่างมาทัวร์ตลาดรถไฟแล้ว เห็นแนวกินกันหลากหลายอย่างแต่ว่ากลับมาสะดุดอยู่ร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งเป็นแบบเป็นอาหารพื้นบ้านที่กินมาตั้งแต่น้อยจนโตนะก็เป็นร้านขนมจีน เป็นร้านขนมจีนเอ้ยมันเป็นอาหารอีสานปะวะแต่ว่ามันชื่อว่าขนมจีนเด้หรือว่าไม่เป็นขนมจีนที่อยู่อีสานหรืออีสานไปอยู่ประเทศจีนโอ๊ยสั่งแม่มเถอะแต่ว่าก็ได้สั่งแล้วก็สั่งน้ำยาปลาเพราะว่าน้ำยาปลานี่มีปลาร้าก็อยากกินปลาร้าจักนิดหน่อยให้ปลาร้ามันซึมเข้าในเลือดเดี๋ยวไปเอาขนมจีนน้ำยาปลาก็ฝากให้เจ้าเลยเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวไปตามตามไปเบิ่งว่าผักที่อยู่โต๊ะนี่มีอย่างแหน่
ขนมจีน หรือภาษาอีสานเรียกว่าข้าวปุ้น การที่เราจะแดกข้าวปุ้นให้แซ่บต้องแดกคู่กับผัก เช่น กะหล่ำปี สรรพคุณทางยาช่วยลดความเสี่ยงจากมะเร็งลำไส้ ถั่วงอก ช่วยชะลอความแก่ บักถั่ว หรือถั่วฝักยาว ช่วยต้านอนุมูลอิสระพง อันนี้คือผักกระเฉดน้ำ ถ้าเป็นผักกระเฉดบกก็คือกระถิน ใบแมงลัก หรือผักอีตู ย้ำ ผักอีตู มะระ มะระหวานเป็นลม ถ้าเกิดขมกูก็ไม่แดก ผักดอง หรือส้มผัก แถมไข่ต้มหนึ่งฟอง ข้าวปุ้น ก็จะเป็นอาหารที่ครบห้าหมู่ ลองชิมเชิญแซ่บ เป็นจั่งใดน้อพี่น้องน้อแซ่บกันบ่น้อเอาล่ะครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วขอขอบคุณละครเวทีเรื่องดอนกสิกรรมแมนออฟชาวนาไรหนึ่งในการแสดงอ่านบทละครตอนอ่านผู้ชายของพระจันทร์เสี้ยวการละครจะทำการแสดงในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ถ้าเกิดผู้ใดอยากเห็นหนุ่มเล่นละครร้องเพลงเว้าอีสานแบบโตเป็นๆก็มาพ้อกันได้งานนี้แต่ว่าต้องเฝ้าจองบัตรเด้อสำหรับมื้อนี้นะครับผมสำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุลหมดเวลาแล้วไปก่อนเด้อจำรายละเอียดบ่ทันก็กดพอดเด้อกดพอด